รถสวยเข้าใหม่นำเสนอให้กับพี่ๆได้รับชมอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กับราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใครกำลังมองหารถเก๋งซีดานใช้งานดีๆ สักหนึ่งคัน และสีเทาดำคันนี้สภาพกริบพร้อมใช้ รบกวนติดตามชมในคลิปเต็มของพี่วีครับ วันนี้จัดให้สำหรับสาวก Honda ไฟหน้าได้มาเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light แอล อี ดี มีมาให้ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับผมนี่อยู่บริเวณแก้มซ้ายขวาแบบนี้ตามเอกลักษณ์ของ Honda Civic FC ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้ว แม็กเดิมๆ สวยๆ รัดมากับยางพร้อมใช้ และที่สำคัญคันนี้มีกระจกปรับพับไฟฟ้า กุญแจเป็น Keyless Smart Entry สองฝั่งแบบนี้ และภายในได้สีเบจแบบนี้ห้องภายในห้องโดยสารสะอาดสะอาดกว้างขวางน่าใช้ ใครสนใจรถคันนี้ติดตามชมในคลิปเต็มเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะครับ กลับมาพบเจอกับพี่วีเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ กับสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า สาขาที่มีรถตั้งขายรอพี่ๆเนี่ย ห้าสิบ คัน และที่สำคัญบริษัทเพชรยนต์มีรถในสต็อกมากกว่า ห้าร้อย คัน คุณลูกค้าสนใจรถมือสองคุณภาพสวยเกรด A รบกวนกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของพี่วีด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดในส่วนของรถสวยๆที่พี่วีจะมีมาเสิร์ฟแบบนี้ถึงบ้านทุกๆวันแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับพี่วีเพิ่งจะนำเข้ามาที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ซึ่งต้องบอกว่ามันก็เป็นรถ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเก้า เลขไมล์น้อยด้วยนะ ใครอยากหาเลขไมล์น้อยๆ ไมล์ต่ำแสน ไมล์สัก เจ็ดหมื่นห้าพัน มองคันนี้ก่อนได้เลยนะครับผมรับประกันเลยคันนี้สภาพพร้อมใช้สำหรับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ ในราคาจัดเต็มฟรีดาวน์เนี่ยพี่ผ่อนประมาณ เก้าพัน ไปปลายนิดๆนะครับ ตีกลมๆก็สักประมาณ หมื่น นะ คุณลูกค้ารายได้ สองหมื่น จัดคันนี้ได้เต็มแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะครับ สี่ ปีนะ คุณลูกค้าสนใจรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยรบกวนชมคลิปเต็มนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของด้านรถของ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี สีเทาเข้มคันนี้เนี่ยเห็นไหมด้านหน้าได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ ชุดกระจังหน้าโลโก้ H Mark ทุกอย่างชัดเจน และป้ายทะเบียนคันนี้ก็ได้ป้ายนี้ไปใช้เลยนะครับ ผมหล่อๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวเส้นสายฝากระโปรงนะ รวมไปถึงแก้มซ้ายแก้มขวาผมบอกได้เลยว่าเดิมสนิทแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างรถนะ ยังอยู่ในสภาพสวยปกติชุดกันชนแนบกับตัวแก้มซ้ายและขวา และในส่วนของตัวเสน่ห์ของเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี คันนี้อย่างที่ผมบอกครับ ในส่วนของ Honda Civic เนี่ยตัวเฉพาะ FC เนี่ยแก้มซ้ายขวาเขาจะมีการติดตั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาแบบนี้ ผมว่ามันสวยนะ แล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Honda Civic FC ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาครบแบบนี้เลย ล้อแม็กครับได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วมาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะแม็กเดิมๆ แบบนี้สีดำปัดหน้าเงานะครับ แล้วก็ได้ยางสภาพคุณภาพพร้อมใช้มานะครับ เป็นยางที่เราดูแลสภาพมาให้กับคุณลูกค้าแล้วพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวชุดโครงสร้างด้านล่างไม่ต้องกังวลนะครับ ผมดูแล ผ่านศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเราเองนะครับ เราดูแลตรวจเช็คให้ทุกจุดแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าเราสามารถได้รถคันนี้ไปใช้งานได้อย่างสภาพครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูมือเปิดนะครับ เป็นกุญแจ Keyless Smart Entry สองฝั่งพกกุญแจไว้นะ แล้วก็สามารถกดเปิดที่ประตูได้เลย ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับ ออปชันนี้ก็มีมาให้ผมว่าคุ้มนะดีเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเปิดหยิบของได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ถ้ามันมีเหตุจำเป็นนะครับ ผมไม่ต้องเปิดทางฝั่งคนขับอย่างเดียว ในส่วนของตัวแผงข้างครับ ผมเปิดให้ดู เน้นโทนสีเบจนะ ด้านในเป็นกุหุ้มผ้านะครับผมเบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ เพราะฉะนั้นตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นผ้านะสีเบจแล้วก็ตัวบริเวณตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะซึ่งเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านบนจะทำลายหนังนะครับบุนุ่มนะรอบคันเลยนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวคอนโซลด้านในนะครับผมแผงข้างนะหัวน็อตผมให้ดูน็อตแผงข้างประตูก่อนน็อตแผงข้างประตูก็ยังเป็นหัวน็อตเดิมๆนะครับมี mark แต้มสีของทางโรงงานอยู่ครบนะขยับเข้ามาในส่วนของตัวคอนโซลด้านในตัวนี้ได้แอร์แบ็กมาสี่ใบนะครับด้านหน้านะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนี่เห็นไหมจอด้านหลังมีลิงก์กล้องถอยมาให้แล้วนะครับจออาจจะดูเล็กไปสักหน่อยนะแต่เราสามารถนำไปปรับแต่ง modify เป็นจอพวกจอ Android ได้ในอนาคตเปลี่ยนเฉพาะตัวคอนโซลตรงบริเวณจอนะครับผมตัวนี้มีรองรับแน่นอนนะครับคุณลูกค้าสามารถจัดหาได้เลยนะแต่ถ้าอยากได้ก็จัดทักมาหาพี่วีได้เลยนะครับเดี๋ยวแนะนำให้ในส่วนของตัวชุดคอนโซลตรงกลางนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะเบรกไฟฟ้าเบรกโฮโหมด Econ Mode มีให้นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวพวงมาลัยฝั่งด้านนู้นนะครับเป็น multifunction นะเบาะของเจ้ารถ Toyota อ่า เจ้ารถ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยได้มาเป็นในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าสีเบจแบบนี้นะครับแต่ว่าความสะอาดสะอ้านรวมถึงฝ้าเพดานทุกอย่างถือว่ากริปพร้อมใช้แน่นอนนะครับในส่วนของตัวหัวน็อตแผงข้างประตูภายนอกด้านข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับของเดิมแท้โรงงานและป้ายที่ติดตั้งจาก Honda Automobile Thailand อยู่ครบแบบนี้นะครับผมสามารถขี่ไปนะครับใครรู้จักเพื่อนๆรู้จักฝูงในส่วนของศูนย์บริการ Honda ก็ทักเข้ามานะครับอยากเช็คประวัติรถอะไรแบบนี้นะครับผมผมส่งให้ได้เลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวเบาะห้องโดยสารสัมภาระด้านหลังนี่เป็นไงกริปเลยนะครับเบาะ ยังอยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับมีพนักรองแขนคอนโซลตรงกลางมาให้นะกริปแน่นอนเช่นกันหัวน็อตนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมากับรถคันนี้ยังสามารถใช้งานได้เต็มระบบเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับขยับมาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านท้ายครับผมไฟท้ายสวยๆเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้แน่นอนครับ หนึ่งจุดแปด ตัว Honda Civic FC เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะครับไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบนี้เลยโลโก้ Civic iVTEC ทุกอย่างติดตั้งชัดเจนรวมไปถึงกล้องถอยนะครับตัวนี้มีมาให้ด้วยนะแล้วก็พื้นที่สัมภาระด้านหลังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับหัวน็อตทั้งฝาหน้าทั้งฝาท้ายยังอยู่ในสภาพสวยเดิมหมดเลยด้านล่างชายซ้ายขวา มีแผงทับทิมมาให้ แล้วพี่สังเกตดูตัวชุดกันชนด้านหลังนะ ติดคล้ายๆกับตัว ลักษณะของสีโครเมียมตัดกับสีตัวรถนะ ตัวนี้ก็ให้มาได้สวยงามพอสมควรเลยนะครับผมเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งจุดของเจ้า Honda Civic FC ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ชมในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการใช้งานค่อนข้างเยอะมากกว่าพื้นที่จุดอื่นของรถคันนี้อยู่แล้วนะครับ อยากให้เห็นความสวยงามนะครับว่าจะอยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้เลย แผงข้างเช่นกันครับผมเป็นสีเบจแบบนี้กระจกเป็นออโต้นะครับเรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวพับกระจกออโต้มีมาให้เปิดฝาท้ายมีมาให้ Engine Start Stop ฝากระโปรง ด้านหน้ามีตำแหน่งการเปิดที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายพอสมควรเลยพวงมาลัยเป็น multi แบบนี้นะครับหน้าจอมาตรวัดเป็นเข็มอนาล็อกนะแต่ว่าสีสวยมากๆเดี๋ยวผมลองเหยียบกดปุ่ม Push Start ให้รับชมนะว่าหน้าตาของเจ้าเรือนไมล์หน้าตาประมาณไหน นี่ครับผมเข็มกวาดสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเลขดิจิตอลแบบนี้สวยมากนะดูอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตดีนะครับแล้วก็เลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมนะ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหารถในกลุ่มที่เลขไมล์ไม่ได้เยอะนะผมรบกวนนะครับมองพิจารณาคันนี้ได้เลยโอ้โหน่าใช้จริงๆนี่จอวิทยุนะครับผมเป็นแบบนี้นะรองรับกล้องถอยด้วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวไฟด้านหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดให้ดูนะว่าไฟด้านหน้าสวยขนาดไหนรวมไปถึงห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมนะแต่ให้ดูไฟรอบคันก่อนนี่ครับผมชอบตรงนี้จริงๆในส่วนของตัวไฟมุมส้มที่อยู่บริเวณแก้มซ้ายและแก้มขวาเห็นไหมพอเปิดขึ้นมามันสวยจริงๆนะครับผมผมเคยเห็นลูกค้าบางท่านนะเอาไปใส่มุมส้มนะไปทำมุมส้มจริงๆนะครับที่ตอนนี้กรอบหน้าเลนของรถที่เป็น standard เดิมโรงงานเนี่ยมันจะเป็นสีใสๆใช่ไหมแต่บางคนก็เอาไปทำเป็นมุมส้มนะคือเวลาเราไม่เปิดไฟนะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีส้มอันนี้ผมว่าก็สวยดีนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าไฟหน้าเวลาเปิดไฟโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นสี warm แบบนี้นะครับก็ให้อารมณ์การขับขี่ที่ผมบอกได้มันสว่างแน่นอนนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว daylight ที่มีให้มาก็ประโยชน์เกิดแน่นอนเวลาขับขี่ยามค่ำคืนและเวลากลางวันนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนิดนึงนะครับให้ชมว่ารถฝากระโปรงหน้าภายใต้ห้องเครื่อง มาดูกันต่อในส่วนของงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมตอนนี้พี่วีสตาร์ทเครื่องไปด้วยนะครับรถมีการทำงานของตัวเครื่องยนต์ทำงานปกติแล้วก็ตัวคอมแอร์นะครับทำงานปกตินะในส่วนของงานห้องเครื่องนะครับหัวน็อตฝากระโปรงทุกอย่างด้านหน้าด้านบนด้านล่างนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการไขแน่นอนสติกเกอร์ที่ติดตั้งอย่างฝากระโปรงอยู่ครบนะเป็นสติกเกอร์ใสๆแบบนี้นะครับรวมไปถึงรอยซีลเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับรูกลมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ป้ายมอกทุกอย่างป้ายที่ติดตั้งเป็นบาร์โค้ดจากโรงงานแบบนี้ก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะนี่ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ Honda จะไม่ได้ใส่ตัว ป้องกันความร้อนมาให้นะครับจะเป็นแผงแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวเบ้าโช้คครับหัวน็อตเดิมๆแบบนี้ mark แต้มจากโรงงานทุกอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็คาน แก้มซ้ายขวานะครับรวมไปถึงคานหน้าคานหม้อน้ำทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไปด้วยการทำงานของตัวเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับผมถึงว่าการใช้งานของรถเนี่ยมีการใช้งานที่ไม่ได้เยอะและก็ดูแลรักษามาค่อนข้างดีพอสมควรสำหรับคันนี้ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นรถ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวนี้เรียกไมล์การใช้งานอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับผมกับราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่น กับ เก้าพัน ใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานอยู่ใช้งานอยากจะผ่อนสักประมาณ หนึ่งหมื่น บาทและที่สำคัญนะครับผมรถคันนี้ออกได้เต็มคนเดียวฟรีดาวด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับถ้าคุณเป็นลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่น คุณออกรถคันนี้ได้คนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับสนใจรายละเอียดรถรุ่นนี้และอยากเข้ามาชมรถตัวจริงลองเทสรถกับพี่วีรบกวนนะครับทักที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับทั้งโทรทั้งไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นหนึ่งคลิปที่สามารถสื่อสารนำส่งถึงคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพเกรด เอ ของบริษัทเพชรยนต์อยู่รบกวนนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจกับพี่วีหน่อยและมีโอกาสให้พี่วีได้รับใช้ในส่วนของงานรถมือสองของพี่คันต่อไปสักหนึ่งคันรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ